อิสราเอลเนี่ยเขาประท้วงเรื่องการปฏิรูประบบตุลาการ ทีนี้ในมุมของอาจารย์อาจารย์คิดเห็นยังไงว่าเอ่อข่าวที่ออกมาเนี่ยนายกเหมือนจะเข้าไปแทรกแซงระบบของตุลาการหรือเปล่าทำไมเอาระบบรัฐสภาเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวอะไรอย่างนี้ฝ่ายการเมืองจะไปแทรกแซงแต่บางคนก็บอกว่าอ้าวแต่ว่าระบบตุลาการไม่ได้มาจากประชาชนอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงบ้างฮะของอิสราเอล
ต้องทำความเข้าใจระบบการเมืองของอิสราเอลนะครับ อิสราเอลเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาในปี
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด แล้วก็เกิดประเด็นปัญหารบกับทางด้านของอาหรับเนี่ยสองครั้งนะครับก็คือตอน หนึ่งเก้าสี่แปด ก็ทีหนึ่งแล้ว หลังจากนั้นก็คือ
ครับ
หนึ่งเก้าหกเจ็ด อันนี้สำคัญมาก เพราะปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด
อืม
พอรบกันปั๊บเนี่ยทางด้านของอะไรครับอิสราเอลก็ได้เนื้อที่กลับมาหลายส่วนซึ่งทุกวันนี้หนึ่งในเนื้อที่นั้นก็คือเวสต์แบงก์เวสต์แบงก์ก็คือทางตะวันตกของอะไรครับแม่น้ำจอร์แดนกับอีกบางส่วนก็มีการอย่างเช่นเกษียณเขาฉนวนกาซาสตริปซึ่งได้มาแล้วตอนนี้อิสราเอลก็คืนให้กับปาเลสไตน์แต่เป็นปาเลสไตน์ที่อยู่ในกลุ่มหัวรุนแรงชื่อว่าฮามาสนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอิสราเอลยังถืออยู่เช่นอะไรครับเยรูซาเล็มตะวันออกนะครับซึ่งอันนี้ก็ยังถืออยู่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ที่นี่ทีนี้รัฐธรรมนูญของของของอิสราเอลจริงๆรัฐธรรมนูญอิสราเอลไม่มีรัฐธรรมนูญนะครับที่ในลักษณะของความหมายว่ารัฐธรรมนูญก็คือเป็นอะไรครับเป็นกฎหมายสูงสุดที่พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างอำนาจต่ออำนาจกับความสัมพันธ์ระหว่างอำนาจกับประชาชนซึ่งเป็นลักษณะที่คนนี้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรก็ถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษรแต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องที่ไม่มีเขียนแต่เป็นประเพณีแบบอังกฤษก็เป็นรัฐธรรมนูญแต่ของเขาจะเหมือนกับของสเปนนะครับหรือของของอะไรครับเขาเรียกว่า
ครับ อืม ครับ
basic law
ครับ
ทั้งหมดมีสิบเอ็ดฉบับเหมือนสเปนเลยตอนที่ผมอยู่ไม่มีรัฐธรรมนูญแต่มันมีกฎหมายออกมาประมาณยี่สิบฉบับซึ่งในกฎหมายแต่ละฉบับที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างอำนาจถือว่าเป็นส่วนของรัฐธรรมนูญหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของทางด้าน รัฐบาลกับทางประชาชนที่สิทธิถือว่ารัฐธรรมนูญเพราะตอนนี้มีสิบเอ็ดมีสิบเอ็ด basic law ซึ่งก็ถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญแต่ยังไม่มีรัฐธรรมนูญเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นแผ่นเดียวอันนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับ
ครับ อืม
ทีนี้ ในเนเซตเนี่ยนะครับปรากฏว่าในช่วงเอาตรงง่ายๆแล้วกันนะครับไม่กี่ปีมาเนี่ยทางด้านของ ตุลาสภาเข้าชื่อเนเซตเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบคนเนี่ยโอ้โห เสียงเนี่ยนะครับมันแตกออกมาเลยเพราะฉะนั้น
ครับ
แต่จริงๆตั้งแต่แรกแล้วเป็นรัฐบาลต้องรัฐบาลผสมเพียงแต่ว่า ชุดนี้เป็นชุดแรกในประวัติศาสตร์ที่เป็นรัฐบาลผสมของพวกขวาจัด ซึ่งยังไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับท่านก่อนหน้านี้จะมีพวกขวาแต่ไม่ได้ขวาจัดและขวาจัดที่พูดถึงนะมันมีสองกลุ่มต้องทำความรู้จักนิดนึงอันนี้
ฮะ
ขวาจัดอันหนึ่งก็คือกลุ่มที่เขาเรียกว่า นะอุลตรานะครับ orthodoxy นะครับพวกกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เน้นเรื่องของอะไรครับอำนาจของทางด้านศาสนาจักรพูดง่ายต้องการที่จะปกครองในลักษณะเหมือนกับเป็นศาสนาจักรได้ขึ้นมาแล้วก็กลุ่มนี้จะมีลักษณะไม่เห็นด้วยกับการที่จะให้ทางด้านพระเนี่ยครับเป็นทหาร
ครับ
พวกนี้ที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นในกรณีเขาก็จะไม่พอใจศาลสูงเพราะว่าศาลสูงเนี่ยนะครับออกมานะครับเขาต้องการที่จะให้มีการกำหนดเลยว่าเป็นหลักฐานเป็นกฎหมายเลยว่าทางด้านพระเนี่ยไม่ต้องเป็นทหารเพราะฉะนั้นเขาถึงไม่พอใจศาลสูงมากเพราะว่าศาลสูงบอกว่าอันนี้เป็นการผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นก็เล่นงานกับอีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าพวก
อืม อืม ครับ อืม
religious nationalism พวกนี้จะเป็นกลุ่มที่ชาตินิยมพวกนี้ต้องการอะไรครับขยายอะไรครับดินแดนของอะไรครับทางด้านของของอิสราเอลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะเห็นในเวสต์แบงก์เนี่ยซึ่งเขาได้มาโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมายเพราะฉะนั้นนะเขาก็ทำไงครับสนับสนุนประชาชนเนี่ยไปขยายไปตั้งรกรากเขาเรียก
ครับ ครับ
resettlement ไปที่ตรงนี้ซึ่งถือว่าเป็นการผิดกฎหมายอเมริกาต่างก็ไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ต้องการขยายออกมากับอีกพรรคหนึ่งคือเป็นพรรคของนารันนาทันยาฮูนาทันยาฮูชื่อพรรคลิคุดพรรคลิคุดเนี่ยก็สนับสนุนการขยายดินแดนแต่ว่าจะอยู่ในลักษณะที่ต่างกับอีกสองกลุ่มแต่ก็เป็นพันธมิตรลิคุดเนี่ยต้องการที่จะให้อิสราเอลนะอิสราทางมีสองรัฐรัฐอิสราเอลกับรัฐปาเลสไตน์แต่เป็นรัฐปาเลสไตน์ที่มีแดนแดนน้อยลงแต่จะเหมือนกับพรรคเอ
อืม ครับ
nationalist ตรงร่วมกันขยายเส้น resettlement ในเวสต์แบงก์อันนี้แหละครับถือว่าเป็นพวกขวาจัดเลยซึ่งอันเนี้ยแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เขาทำอันนี้
อืม
ไปอะไรครับก็ไปกระทบกับเรื่องของอำนาจของทางด้านของตุลาการนะครับเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้รวมทั้งนายกต้องการที่จะลดอำนาจตุลาการและอำนาจของศาลสูงสุดเพราะว่านายกก็เจอปัญหาเรื่องอะไรครับคอร์รัปชันนึกออกครับเพราะฉะนั้นเขาหวังว่าถ้าเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะช่วยให้เขารอดนึกออกครับ
ครับ อืม อืม อืม
ทีนี้ในในกฎหมายที่เขาที่จะออกเนี่ยคืออย่างนี้คือทุกวันเนี่ยทางด้านตุลาการทุกระดับนะครับรวมทั้งศาลสูงด้วยนะครับจะมาจากคณะกรรมาธิการเลือกกรรมาธิการ แต่งตั้ง นะครับเขาเรียกว่า
ครับ
Select Commission ซึ่งประกอบด้วยทั้งหมดเก้า
อืม
เก้าคนนะครับนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับก็จะมีสองคนนะครับมาจากตัวรัฐบาลหนึ่งในนั้นจะเป็นตัวประธานคือรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงยุติธรรมสองมาจากสมาชิกของเนสเซตก็คือรัฐสภาสองมาจากอะไรครับสมาคมบาบาคือทนายความอ่ะ
ครับ
สามหกเลยใช่ไหมกับอีกสามคนมาจากศาลสูงครับ
ครับ
นะครับศาลสูงเพราะทั้งหมดมีเก้าคนแล้วคนนี้จะเป็นตัวเลือกคนที่จะไปนั่งในตำแหน่งเขาเรียกว่าศาลซึ่งมีทั้งหมดศาลสูงเนี่ยทั้งหมดสิบห้าคน
อืม
นึกว่าออกไหมครับเพราะฉะนั้นในที่รัฐบาลกำลังตั้งอยู่เนี่ยเขากำลังที่จะเปลี่ยนสัดส่วนเอาตัวนักการเมืองเนี่ยเข้าไปพูดง่ายกลุ่ม
อืม ครับ
กลุ่มเสียงในการเลือกตัวอะไรครับตัวตัวสหารไอตัวสมาชิก หนึ่งเท่ากับว่ารัฐบาลเนี่ยเข้าไปแทรกแซงกับข้อสองเขาก็จะออกกฎหมายในลักษณะที่เขาเรียกว่าอะไรครับทางด้านรัฐสภาสามารถใช้มติเสียงข้างมาก
ครับ
overrule คำตัดสินของอะไรครับของศาลสูงคำตัดสินศาลสูงยกตัวอย่างง่ายๆเช่นเขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่าเฮ้ยการขยาย
อืม
resettlement เป็นสิ่งที่ผิด ปรากฏว่าทางรัฐสภานะก็ทำอะไรไม่ได้แต่ถ้าแก้กฎหมายได้เลยเสียงข้างมากเอาขึ้นมาเลยหรืออีกอันหนึ่งครับที่ทางบอกว่าเฮ้ยคุณไปบอกว่าพระเนี่ยไม่ต้องเป็นทหารทางศาลสูงบอกว่าไม่ได้
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าต้องเป็นทหารแต่ถ้าหากว่าเขาแก้ปัญหาเสร็จเขาก็สามารถที่จะ overrule ได้เพราะฉะนั้นวิธีนี้ก็ถูกมองว่านี่คือเผด็จการนะครับเพราะอะไรครับนั่นหมายความว่า
อืม
เดิมเลยฝ่าย ตุลาการเนี่ยเป็นอิสระ แต่ตอนนี้คุณเข้าไปครอบงำครอบงำทั้งการแต่งตั้งครอบงำทั้งด้านการตัดสินใจเพื่อก่อนหน้านี้การตัดสินใจของศาลสูงถือว่าเป็นอิสระแต่ครั้งนี้ประชาชนที่ลุกมามากเนี่ยนะต้องทำความเข้าใจจริงๆที่มันทำให้รัฐบาลต้องยอมนะครับไม่ใช่มาจากเสียงข้างมากในในที่เดียวนะมาจากองค์ประกอบสำคัญอันหนึ่งคือทหารครับ
ครับ อืม ครับ
อย่าลืมว่าทหารของอิสราเอลเนี่ยมีความสำคัญมากเพราะว่าทหารเขาเนี่ยผมขอเรียนอย่างนี้ประเทศเขาอยู่รอดได้เพราะทหารนะครับตั้งแต่หนึ่งเก้าสี่แปดและทหารเขาจะมีสองส่วนนะครับประชากรเขาประมาณ
อืม ครับ
หนึ่งจุดหก ล้านคนเป็นทหารที่ active เนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าคนและเป็นพวก
ครับ
reservist reservist ก็คือพวกที่เป็นแล้วตอนนี้ก็เขาเรียกว่าสำรองเนี่ยอีก สี่แสน กว่าคนเพราะฉะนั้นพวก
อืม
reservist เนี่ยนะครับเป็นพวกที่วันนี้ยังมีบทบาทอยู่เพราะอะไรครับเพราะอิสราเอลมีปัญหาขัดแย้งกับอะไรครับประเทศหนึ่งต้องมีความปัญหาขัดแย้งกับพวกปาเลสไตน์คือในอิสราเอลเนี่ยก็จะมีอะไรครับ พวกที่เป็นทหารนะฮะจะเป็นพวกอิสราเอล เก้าจุดล้านคนแต่มี minority ซึ่งเป็นอาหรับคืออาหรับที่เขายึดดินแดนมาแล้วก็กลายมาเป็น ก็เรียกมาใหม่สัญชาติอิสราเอลเข้าใจไหมครับแต่พวกนี้ไม่ได้เป็นทหารและก็ได้รับอภิสิทธิ์น้อยกว่าทางด้านนี้เพราะฉะนั้นพวกที่เป็นทหารจริงๆเนี่ยจะเป็นอิสราเอลนะครับแล้วก็เป็นพวก
ครับ
secular ทีนี้ในกรณีนี้ก็หมายความว่ายังต้องใช้ reservist อยู่เลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจะมีปัญหาพวกปาเลสไตน์นะครับก็มีการเล่นงานเพราะนี่ต้องการทหารแต่ที่ร้ายกว่านั้นในอีกทางด้านของอะไรครับ อิหร่านก็ไปสนับสนุนกับกลุ่มที่อิสราเอลมองว่าเป็นการก่อการร้ายเช่นพวกเฮสโบลาอยู่ในเลบานอนและก็อีกพวกหนึ่งคือฮามาสฮามาสคือพวกปาเลสไตน์ที่เป็นพวกหัวรุนแรงซึ่งคุมอำนาจอยู่ที่ฉนวนกาซาเพราะฉะนั้นจะยิงยิงเพราะฉะนั้นทางด้านรัฐบาลจำเป็นต้องพึ่งนะทหารไปอะไรครับไปเล่นงานพวกนี้และ
ครับ
reservist และอย่าลืมความอยู่รอดของอิสราเอลมันอยู่กับทหารแต่ทหารของอิสราเอลเป็นทหารที่แปลกมากเขาบอกว่าเขาไม่ได้รับใช้รัฐบาลแต่เขารับใช้ประชาชนเขาเรียกตัวเองว่า
ครับ
people เพราะฉะนั้นการประท้วงนี้เกิดจากกลุ่ม reservist นะครับโดยการนำของ Brother of Arms เนี่ยครับออกมาปั๊บออกมากันบอกเลยว่าเกมนี้หัวเด็ดตีนขาดไม่ยอมแน่ถึงกับบอกเลยครับว่า
ครับ
จะไม่ยอมไปร่วมรบและที่ผ่านมามีบางคนไม่ยอมขึ้นเครื่องบินด้วยซ้ำซึ่งนั่นหมายความว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์มันมีรอยแคลกอยู่ในทหารแล้วเพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าความอยู่รอดของอิสราเอลขึ้นอยู่กับเอกภาพของทหารขึ้นอยู่กับตรงนี้เพราะทหารเป็นพวกที่รักชาติมากและเป็นพวกที่เขาบอกว่าเขาไม่ใช่รักชาติอย่างเดียวเขารักประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาเนี่ยมันไปกระทบกับอะไรครับกับวิจารณญาณเขาความอยู่รอดของทหารต้องยอมรับในเรื่องของสิทธิเสรีภาพเพราะฉะนั้นในกรณีมันถึงบอกว่าคุณกลัวหรือเกิดว่าจะเกิดสงครามกลางเมืองไงเพราะว่ามีการแตกแยกกันที่ทหารเพราะฉะนั้นตรงที่รัฐบาลยอมไม่ใช่มาจากประชาชนมาจากทหารคือทหารกลุ่มนี้ไม่ได้ออกมาครับนทันยาฮูไม่มียอมแน่นอนมัน
อืม อืมๆ ครับ อืม อ๋อ ครับ อืม
หนักถึงขนาดว่าทางด้านอะไรครับผู้ผู้อะไรเขาเรียกว่าเสนาธิการทหารแอบกระซิบไม่ใช่กระซิบบอกตรงๆกับรัฐมนตรีกลาโหมชื่อนายบอกเฮ้ยคุณต้องแก้นะรัฐมนตรีกลาโหมถึงออกมาบอกประชาชนนะครับบอกว่าอะไรครับขอให้รัฐบาลหยุดยั้ง
ครับ อือๆ ๆ ๆอื ม
ในใน
อือ ๆ ๆ ๆ
ในนาทันยูปลดออกทันทีเลยเพราะปลดออกในที่สุดต้องยอม
อาใช่ครับ
ต้องยอมเพราะเห็นท่าแล้วมันจะกลายไปสู่การแตกแยกและอย่าลืมอิสราเอลตอนนี้กำลังกระทบหนักเพราะอะไรครับไอ้ตอนแรกหวังว่าจะมีความสัมพันธ์อันดีกับทางด้านซาอุดิอาระเบียนะครับโดยหวังที่จะตั้งกลุ่มต่อต้านทางด้านอิหร่านหนึ่งอันนั้นก็ประสบความสำเร็จเพราะว่าภายใต้ ในระยะหลังเนี่ยมันมีข้อตกลงอับราฮัมซึ่งทำให้ทางอิสราเอลเนี่ยสามารถมีความสัมพันธ์กับทูตกันอะไรครับยูไนเต็ดอาหรับเอมิเรตส์มีความสัมพันธ์กับทูตกับบาห์เรนตามด้วยโมร็อกโกตามด้วยซูดานนะครับแล้วก็ทางด้านซาอุดิอาระเบียสนับสนุนเขาคิดว่าเขาจะถ่วงดุลกับทางด้านของ อิหร่านอิหร่านโดยมีกลุ่มทางด้านนี้แต่ตอนนี้ปรากฏว่าอิหร่านทางด้านอเมริกา
ครับ
ถูกมองว่าอำนาจชักลดน้อยลงซาอุดิอาระเบียมีตามข้อตกลงกับอิหร่านเพราะในกรณีการที่อิหร่านเนี่ยกำลังที่จะมีปรมาณูในอนาคตซึ่งเป็นภัยคุกคามเพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกว่าเขาถ้าเกิดมีปรมาณูจะเล่นงานเอาง่ายๆถ้าเกิดซาอุดิอาระเบียไม่เห็นด้วยปั๊บคุณนะส่งเครื่องบินต้องผ่านน่านฟ้าเพราะฉะนั้นตอนนี้อิสราเอลอยู่ในฐานะที่ลำบากนะครับเพราะว่าทางด้านอิสราเอลทางอิหร่านกับทางด้านซาอุดิอาระเบียต่างคนต่างเข้าหาซึ่งกันและกันซึ่งอันนี้จะทำให้ท่าทีของอินของการที่จะแบ่งแยกและปกครองของอิสราเอลซึ่งต้องพึ่งพาเรื่องของพันธมิตรทางด้านนี้ไม่ใช่ของง่ายเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ภายใต้แบบนี้คนถึงเป็นห่วงว่าไอ้ที่คุณกำลังมีปัญหาซึ่งกันและกันไปกระทบกับความมั่นคงของคุณด้วยนะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ไปกระทบไม่ใช่ภายในอย่างเดียวแต่ความอยู่รอดของอิสราเอลขณะนี้ก็จะถูกกระทบจากสถานการณ์ตรงนี้ด้วยครับ
ครับ อืม อือ อืม ครับ ครับ ถ้าอย่างงั้นแล้วอาจารย์ครับ คำถามสุดท้ายก็คือว่า ถ้า ถ้าสมมุติว่าผ่าน มันจะเป็นยังไงต่อ หรือถ้าไม่ผ่านมันจะเป็นยังไงต่อครับ เพราะดูแล้วมันน่าจะมีผลกระทบทั้ง
โอ้
สอง ด้านใช่ไหมอาจารย์
ผมคิดว่าถ้าผ่านน่าจะยุ่งฮะเพราะว่ายุ่งอันแรกนะครับมันเป็นยุ่งอันแรกก็คือว่าภาพนั่นนั่นคือหมายความว่าประชาชนนะฮะ ออกมาเยอะแยะมากนั่นหมายความว่า
ครับ
คุณกำลังอยู่ภายใต้ที่เขาบอกว่าเป็นเผด็จการ อันนี้สำคัญมากสองนะครับนะครับแม้กระทั่งพันธมิตรคุณคุณลองสังเกตดูนะครับอเมริกาก็เตือนอยู่ตลอดเวลาเฮ้ยอย่าเล่นบทนี้นะเว้ยนะครับไปที่อังกฤษก็ถูกประท้วงเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ไม่ใช่ของง่ายเลยเพราะฉะนั้นในที่สุดนะผมคิดว่าคงจะต้องหาทางออกในลักษณะแบบนี้ครับนะโดยทางด้านฝ่ายขวาเนี่ยเขาก็มีเหตุผลเขาโจมตีอย่างนี้เขาโจมตีทางด้านศาลสูงว่าเนี่ยตอนหลังๆเนี่ยมันประกอบด้วยพวกฝ่ายซ้าย
อืม ครับ อืม
เพราะฝ่ายซ้ายเนี่ยครับยอมอะไรไม่ได้เลยทีนี้มันก็อธิบายในเชิงโครงสร้างของอะไรครับสังคมวิทยาเขาบอกว่า
ครับ
องค์ประกอบของศาลเนี่ยฝ่ายซ้ายแต่ทางด้านทิศทางทางด้านการเมืองของคนคนอะไรครับคน อิสราเอลมาทางขวาคุณสังเกตดูระยะหลังซ้ายไม่ได้ขึ้นเลยพรรคเลเบอร์มาทางขวาทั้งนั้นเลยขวากับขวากลางเพราะฉะนั้นมันเกิดการขัดแย้งแต่พูดง่ายเขาก็มองว่าเนี่ยทางด้านฝ่ายซ้ายจะทำอะไรก็ถูก
อืม
no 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 ทำอย่างนี้แต่ลึกๆก็คือเขาก็เสียผลประโยชน์เพราะว่าเขาต้องการที่จะขยายอำนาจนะครับต้องการทางทางด้านนาธันยาฮูมันมีปัญหาส่วนตัวเข้ามาอยู่ตรงนั้นด้วยแต่ว่ามองในแง่ของอุดมการณ์ของพรรคสองพรรคที่ร่วมรัฐบาลทั้งสองพรรคมีลักษณะเหมือนกันคือต้องการที่อะไรครับขยายเขาเรียกว่าเรื่องของ
ครับ อืม
resettlement ขยายเขาเรียกว่า Greater Israel ขยายรวมทั้ง
ครับ
West Bank ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ไป อะไรครับเกิดความขัดแย้งแม้กระทั่งกับด้านในด้านต่างประเทศด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นในกรณีก็พูดง่ายๆว่าในเรื่องนี้ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่าระดับทหารไม่เห็นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทางออกก็คือว่าถ้าไปซื้อเวลารอจนถึงนั่นขึ้นมาแล้วกลับมาใหม่จะมีปัญหาแน่นอนตอนนี้พูดไปอย่างนี้ก่อนแต่ความจำเป็นในการคุยเนี่ยครับหาทางที่อะไรครับ
อืม ครับ
ในที่สุดก็คืออาจจะเป็นตามข้อเสนอของประธานาธิบดีก็คืออะไรครับมีการปรับมีการปรับเหมือนกันเรื่องของอะไรครับทางด้านนี้แต่ปรับให้มันนะครับลดน้อยลงพูดง่ายศาลยังมีความเป็นอะไรครับเป็นเป็นเอกเทศในระดับหนึ่งแต่อาจจะน้อยลงไปบ้างนะครับในกับอันที่สองคงจะพยายามที่จะไม่ให้บอกว่าเฮ้ยมติที่ออกมาเนี่ยคุณ
อืม อืม ครับ ๆ
overrule ได้ overrule แบบนี้มันแย่เขาเท่ากับว่ารัฐบาลเข้าควบคุมเพราะฉะนั้นตัวนี้ลำบากมาก
อืม
overrule ไม่ได้คือหมายความว่าเอาคะแนนเสียงของสภามาอะไรครับมามามาปฏิเสธการตัดสินของศาลอันนี้คงไม่ได้แต่เรื่องของการเรียกว่าเลือกตั้งหรือการแต่งตั้งอาจจะมีองค์ประกอบที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับให้ให้อะไรครับให้มีการเปลี่ยนแปลงให้สอดคล้องกับทั้งที่รัฐบาลต้องการมากขึ้นแต่อย่างน้อยที่สุดนะภาพรวมแล้วเอกภาพหรือว่าความเป็นกลางของทางด้านศาลยังต้องมีอยู่เพียงแต่อาจจะมีการปรับวิธีการนะครับให้มาทางด้านรัฐบาลในระดับหนึ่งขึ้นมาบ้าง
ครับ
ผมคิดว่าในกรณีนี้อาจจะเป็นคอมโพรไมซ์แล้วก็อีกอันหนึ่งที่อาจจะเป็นไปได้ก็คือถึงจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้นทันยาฮูอ่ะเขาต้องการอะไรร่วมมือกับฝ่ายขวาจัดที่เขาทำอย่างนี้ก็ถูกบังคับเพราะว่าเขาเองจริงๆก็ไม่อยากเพราะว่าฝ่ายฝ่ายนั้น
อืม ครับ
ฝ่ายทางด้านซ้ายกลางหรืออะไรไม่เห็นด้วยแต่พอมาเจอแบบนี้ดีไม่ดีอาจจะเรียกว่าขอร่วมรัฐบาลโดยที่จะมีทางฝ่ายของฝ่ายอาที่ตรงนี้ไม่เห็นด้วยเข้ามาได้ในอนาคตโดยที่จะไม่มีทางขวาจัดเข้ามาก็ได้วิธีหนึ่งครับนะครับแต่ยังไงก็ตามเรื่องที่จะให้
ครับ อืม
เรื่องของอะไรครับความเป็นเอกภาพเอกลักษณ์ความเป็นหนึ่งความอำนาจสูงสุดของศาลอิสระเนี่ยถูกกระทบเนี่ยคงจะปรับได้ในระดับหนึ่งแต่อย่างน้อยที่สุดนะฮะจะไปปรับอะไรที่มันเป็นองค์ประกอบที่สำคัญลำบากเพราะนั่นหมายความว่ากำลังเปลี่ยนจากระบบประชาธิปไตยเสรีนิยมที่มีการถ่วงดุลกลายมาเป็นระบบเผด็จการนะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าประชาชนทางด้านอิสราเอลและทหารที่สำคัญที่สุดเพราะคราวนี้นทันยาฮูไปอ่านหนังสือพิมพ์ดูเลยครับไม่ใช่ยอมเพราะประชาชนยอมเพราะทหาร
ครับ เออ อ๋อ ได้ครับอาจารย์ครับ วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่มาร่วมวิเคราะห์การเมืองต่างประเทศทั้งในฝรั่งเศสแล้วก็อิสราเอลนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ